ป๊าบพี่น้อง ป๊าดโดนๆได้ได้กินแน่นี่
ดีใจค่ะ
อืม แกงบอนพี่น้องโอ้ป๊าดเฮาเฮามาแบบบ่ได้พักเลยเนาะ สองร้อยห้าสิบโล
แกงนางลอกแม่นจ้ะบ่ได้พักพ้อเหยียบยิงเลย
บ่ครับ
มื้อนี้พักยาย
พัก พักในเถินเทวดาเอ้ยแล้วบ่
อืม
อืม
ใส่ปลาร้าอีกไหม
เดี๋ยวได้พักวงแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวก็ได้พักวงแล้วมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน อืม
วิถียูทูบเบอร์ทั้งทั้งกดโทรศัพท์ทั้งกิน
ฮะ มา
โพด อืมป้าหิวจนสั่น
อืม
อืมใส่น้ำปลาอีกบ่
พอดี
เราเฮ็ดเราเฮ็ดจืดเผื่อไว้เดะ เราเราย้านเราเค็ม บ่ได้กินโดนคันคอบ่น้อข้อย แกงอีลอก
บ่คันดอก ผู้เฒ่าเพิ่นสิรู้เนาะ หึ ฟัง พุ่นน่ะคือปิ้งไก่พุ่นน่ะ บ่
จ้า คนดังมากิน
บ้านเลขที่เท่าไหร่นี่
ห้าสองจ้ะ
อืม ออกมื้อแลง มามาพี่น้องมา
มาเด้อกินข้าว ป๊าด ร้อยวันพันปีพ้อกานต์ชัยบ่เคยมากินข้าวอยู่บ้านนำจักเที่ยดีใจ ตื่นเต้น
บ่ค่อยไปไสนะ ถามว่า มีคนชวนไปบ้านไปนู่นไหมทุกทิมี แต่ไม่ไป
นั่นล่ะ ก็จั่งว่าดีใจ
เพราะเราเฮ็ดงานนะ อืม แกงนี่พี่น้องเอ้ย
ไข่มดแดงมีเป่งๆนำ หือ อืม
อีหลอก
ปกติเลาสิแกง ออกส้มนัวนัว อืม ดีใจ พ้อมากินข้าวนำ
ก่อน ก่อนสิเอาห้อง ต้องไปดมได้คลิปหนึ่ง อืม ก็
แซ่บบ่บุอีพ่อข้อย ฮือ ๆ ๆ อยู่
ก็เป็นต้อง ปั่นผ้าย้ำบ่แห้ง พอมื้ออื่นเช้า เดินทางก็กลับบ้านแล้ว
ถ้าไป ไปบ้านใหม่
อืม
ขึ้นบ้านใหม่ จ้างวงหมอลำเราอะพี่น้อง
อืม คนละงานเดะ
สิบห้าเพลงบ่ขึ้นร้อง คุยกันไว้
คือปีหกเก้านี่คืองานการกุศล
อืม
แต่ขึ้นบ้านใหม่คือปิดวงนี่
สิฮอดนี้บ่
อืม
มี
สองเดือนก็เสร็จบ้านอะ
สิไปถ่ายคลิปอยู่ สิไป สิไปร่วมยินดีอยู่ เอารถ รถไปนี่ล่ะ
ป๊าด ไกลเดะ
ไกลก็ไปคือเก่าไปถ่ายคลิป
ม่วนแหล้ว
ม่วนกุบ ผู้ใดสิไปนำบ่บุ รึสิไปผู้เดียวบุ อือ
ยายแหลม น้อย
แม่นอยู่
เลาอยากไป
แม่นแม่น สิแม่นล่ะคือ
เอาอีหลี
นี่ล่ะ
อือพอ
ไปถ่ายคลิปลำพอดี
อร่อย
กินร้อนร้อนแซ่บ อือ
บ้านเราเคยจ้างหมอลำบ่น่ะ
เคยปี พ.ศ. เอ่อ สิบปีแล้ว ส่วนมากแต่หมอลำซิ่งค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า
หมอลำใหญ่คือบ่จ้าง
คนตีกัน
อืม
หมอลำซิ่งก็ตีเดะ แต่เขาเจ้ามักเบิ่งยามมื้อวันแหม กลางคืนเขาเจ้าบ่ค่อยมักแถบนี้
อืม
เขา เขาไม่ค่อยจ้าง เป็นนำเปิงบ้านดอกค่ะ
ลองจ้างมาคนก็เบิ่งคือเก่า
อือ
เชื่อบ่
แต่ว่าเขาเจ้าย้านมันยุ่งยาก บ้านนี้นักเลงหลาย
หือ
หมายถึงว่าคนตีกันดี
หือ หลายก็ ถอหอ ฆ่าคือเก่า
สิฆ่าก็บ่ได้บัดนี้หลานเจ้าของลูกเจ้าของ <chuckles>
หือ บ่เกี่ยว ลูกท่านหลานเธอ
แม่น เป็น บ่รู้คือกันเป็นนำเปิงบ้าน
แซ่บแซ่บพี่น้องบ่ได้กินโดนบ่ได้กินเป็นสิบปีแล้วนี่ แม่น
หนูก็บ่ค่อยกิน เพราะว่าบ่กล้าซื้อกินย้านคันคอ
อืม
บ่คือเฮ็ดเอง
โอ๊ย อิ่ม
ยังบ่เบิดเลย
เพราะว่าผู้เฒ่าบ้านเราเพิ่นสิรู้เดะ หม้องใดคันบ่คัน
อื้อ มันคันอยู่แล้วเว้าเรื่องคันอะ เพราะว่ามันเป็นอันนี้ แต่ว่า
คันน้อยคันหลาย
คันน้อยคันหลายอือ
อืม
คันได้ประมาณจักนาทีจักวิ มันก็สิหายไปเองมันเข้าไป อือ เพราะเลาโทรมาถามสองสามรอบแล้วก็ไลฟ์อยู่ <chuckles>
ผู้ใด
แม่ เลาพึ่งไปแหย่ไข่มดแดงมาเดะ
บ่
จ้า แหย่ต้นบักม่วง อืม แซ่บ
นอนบ่บัดนี้
จ้า เช็ดหน้าแล้วนอน มักย่างมักย่าง
อืม
อืม นั่น
ไม่ได้ว่าพื้น อิ่มละ
กินข้าวแซ่บ มันสิบ่ออกบ้านเลขที่ข้อยอีหลีซะบ่ ห้าสอง พ่อกานต์ชัยมา
ที่ไปเหรอ
ที่เรือนเขาเจ้า อืม อืม เข้าบ้านเด้อลูก แถวนี้อันตราย ย้านเขาเลียหมา
อืมบอกเขาเบื่อบอก
จ้ะ แถบนี้ล่ะ เขาบ่มักหมา
อืม ไม่น่ากลัวมาก
จั่งว่าคนมักคนบ่มักเนาะ
แมน
แต่ว่าบ่มักบ่น่าทำลายกันเนาะ แต่ว่าที่พ่อเปิดคาเฟแบบในป่า
แมน
ในนี้แล้วก็เรียกคนไปเที่ยวแบบเฮ็ดรีสอร์ทได้เลยนะ
ก็จะทำไปเรื่อย
ใช่ไหม มองไปไกลกว่านั้น ปลูกทุเรียนบัดนี้
ๆขายกาแฟขายอะไร ขายกาแฟขายอาหารป่า ขายเบียร์สด ขายเบียร์สิงห์เบียร์เบียร์เบียร์วุ้นไหม
เฮ็ด อั่น โละ
คนไปคือเน้นเน้นหลักๆคือขายบรรยากาศ
แล้วก็เฮ็ดห้องสัมมนาน้อยน้อย พอให้คนไปสัมมนา เฮ็ดห้องพักบัดนี้
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพ่อค่ะ